ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenorshare Thailand นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสำรองข้อมูลของ Line เอาเข้าไปเก็บไว้ใน Google Drive นะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆ สาม วิธีนะครับที่ผมจะมาสอนกันในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนอย่างเร็วเลยเนาะก่อนเริ่มนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาโหลดโปรแกรมที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ก่อนนะครับนั่นคือจะเป็นตัวโปรแกรม iCareFone for Line ครับก็จะเป็นโปรแกรมนี้เลยนะครับที่ผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับโปรแกรมนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ดาวน์โหลดฟรีนะครับก็สามารถที่จะสำรองข้อมูลได้นะครับหรือว่าเอามาไว้ย้าย Line จาก Android ไป iPhone หรือว่าจาก iPhone ไป Android แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับในตัวโปรแกรมก็รองรับ iOS สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสี่ สิบสาม นะครับหรือว่า Android ก็ทุกรุ่นเหมือนกันนะครับสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดฟรีได้เลยครับแล้วก็ทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับก็ดาวน์โหลดแล้วนะครับแล้วก็กด Open File ขึ้นมาได้เลยครับพอเรา Open File นะครับก็จะขึ้นมาหน้าติดตั้งให้เรานะครับแล้วก็สามารถกด Install ได้เลยครับหรือว่าใครที่อยากจะใช้ภาษาไทยนะครับก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้เนาะตรงคำว่า Install Setting ครับแล้วก็เลือกเปลี่ยนภาษาได้เลยครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ มาดูวิธีแรกก่อนนะครับวิธีแรกที่ผมจะสอนในคลิปนี้นะครับก็คือการสำรองข้อมูล Line ผ่าน Google Drive ในคอมพิวเตอร์ครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง พี ซี หรือว่า Mac นะครับก็สามารถทำได้นะครับก่อนอื่นครับเราก็ต้องมีบัญชี Google Drive ก่อนนะครับเราต้องไปสมัคร Google อะไรให้เรียบร้อยครับแล้วก็เข้ามาใน Google Drive ครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะก็ดูให้ดีนะครับว่าเราได้ทำการสมัครเปิดบัญชี Google แล้วหรือยังครับหรือว่าใน Google Drive ของเราเนี่ยมีพื้นที่จัดเก็บเพียงพอหรือไม่ครับก็สำรวจก่อนที่เราจะทำการอัปโหลดนะครับพอเราเข้ามาในเว็บ Google Drive ละเราก็ทำการสำรองข้อมูลได้เลยครับก็กดคำว่าใหม่เนาะแล้วเราก็อัปโหลดไฟล์ของตัว Line นะครับที่เราได้ไปเซฟมาเนาะผมก็ได้บันทึกผ่านตัวโปรแกรม Undata มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็จะทำการอัปโหลดไฟล์นะครับก็เลือกอัปโหลดได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งอัปโหลดไฟล์ธรรมดาหรือว่าจะอัปโหลดมาทั้งโฟลเดอร์นะครับผมได้บันทึกมาเป็นโฟลเดอร์นะครับผมก็จะกดอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับก็จะเป็นตัว iPhone นะครับกดอัปโหลดครับแล้วเราก็รอเนาะระยะเวลาการรอตรงนี้ก็อยู่ที่ขนาดของไฟล์ของเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเยอะก็อาจจะรอนานหน่อยนะครับหรือว่าถ้ามีแค่นิดเดียวก็แป๊บเดียวครับก็มาแล้วนะครับก็สังเกตตรงมุมขวาของตัวจอนะครับก็จะติ๊กถูกแบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ทำการ refresh หน้าจอมาครั้งหนึ่งครับนี่ข้อมูลไลน์ของเราก็จะมาแล้วนะครับสำหรับวิธีต่อไปนะครับของการสำรองข้อมูลไฟล์ผ่านคอมพิวเตอร์ครับก็มีอีกวิธีหนึ่งเนาะก็คือเราจะใช้ตัว Client ของ Google Drive นะครับมาติดตั้งลงคอมพิวเตอร์ของเราครับแล้วก็ไปโหลดตัว Google Drive ตัวนี้นะครับพิมพ์ไปเลยครับว่า Client Google Drive ครับก็จะมีให้เราดาวน์โหลดเลยนะครับพอเราได้ตัวไฟล์เหมือนของผมมาแล้วเราก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับเพื่อทำการติดตั้งนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็จะเพิ่มมาหน้าเดสก์ท็อปของเราหรือไม่ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไม่เพิ่มมาก็ได้เนาะเดี๋ยวผมจะติ๊กเพิ่มไปเลยเนาะแล้วก็กดติดตั้งนะครับนี่ก็เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้ง Client Google Drive ลงเครื่องของเราครับพอมาถึงหน้านี้นะครับเราก็ทำการเข้าสู่ระบบ Google Drive ของเราให้เรียบร้อยครับ ผมก็เข้าสู่ระบบเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ก็จะได้ตัวโปรแกรมตัวนี้มาครับ ชื่อว่า Google Drive ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ หรือว่าถ้าของใครมันไม่โชว์ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เราก็กดเข้ามาใน This พี ซี ของเราครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะ มันก็จะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรง This พี ซี เนาะ นี่ครับ มันก็จะเป็นขึ้นมาโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาได้เลยครับ ก็จะเป็น My Drive ของเราครับ พอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้ว เราก็ทำการเอาข้อมูลที่เราสำรองไลน์ไว้นะครับ มาใส่ได้เลยครับ ก็ Copy ครับข้อมูลแล้วก็เอามาใส่ได้เลยเนาะ อันนี้ผมทำการใส่แล้วเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในคอมพิวเตอร์ก็จะมี สอง วิธีนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีต่อไปกันเลยครับ วิธีที่สองนะครับก็จะเป็นการสำรองข้อมูลแชทไลน์จากอุปกรณ์ Android ครับไปยัง Google Drive ครับ อันนี้ก็ไม่ยากครับ เราก็เข้ามาใน Line ของเราได้เลยครับ แล้วก็กดตรงรูปฟันเฟืองที่อยู่ตรงมุมขวาบนนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเจอคำว่าแชทครับ แล้วก็กดเข้ามาเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วก็จะเจอนะครับคำว่าสำรองข้อมูลเรียกคืนประวัติการแชทนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนี่ครับพอเราเข้ามาแล้วเราก็กดสำรองข้อมูลตอนนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลือกบัญชี Google ของเรานะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชี Google ไว้นะครับ ก็ให้เราทำการผูกบัญชี Google ก่อนเนาะเพราะว่าเราต้องใช้บัญชี Google ในการอัปโหลดไปไว้ในตัว Google Drive นะครับ พอมาหน้านี้เราก็เลือก Google Drive ที่เราต้องการที่จะอัปโหลดไปเลยครับ นี่ผมก็ติ๊กแล้วผมก็กดตกลงนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ก็ให้เรารอสักครู่ครับจนกว่าจะอัปโหลดเสร็จนะครับ ก็ทำการสำรองข้อมูลเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการสำรองข้อมูลแชทไลน์จากอุปกรณ์ Android ไปยัง Google Drive ครับ ก็ง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีสุดท้ายกันนะครับสำหรับวิธีที่สามนะครับก็จะเป็นการสำรองข้อมูลแชทไลน์ของอุปกรณ์ iOS นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก iPhone iPad นะครับเราจะต้องใช้โปรแกรม iCareFone for Line ที่ผมได้สอนโหลดไปในตอนต้นคลิปนะครับในการสำรองข้อมูลนะครับเราก็ทำการเปิดโปรแกรมได้เลยครับ นี่ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็จะให้เราทำการเสียบอุปกรณ์ของเราครับเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับก็ใช้สาย Lightning นะครับแล้วก็เสียบเข้ากับ iPhone ของเราได้เลยครับ ถ้าใครมีรหัสผ่านก็ปลดล็อกรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็น iPhone ของเราได้เลยครับ ก็ติ๊กตรงนี้เนาะที่มันเป็นตัวชี้ลงตรงนี้ครับ ติ๊กแล้วก็เลือกอุปกรณ์ของเราครับ แล้วก็มาดูตรงซ้ายมือของโปรแกรมนะครับ ก็ให้เราติ๊กตรงคำว่าสำรองข้อมูลครับ ก็ให้เราทำการสำรองข้อมูลเลยครับ ก็กดคลิกได้เลย นี่ครับ ก็เช็คให้ดีครับว่าเครื่องของเราเนี่ยมันล็อกอิน Line แล้วนะครับ เราก็กดโอเคได้เลย ตรงนี้ก็รอครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการสำรองข้อมูล Line ให้เราครับ ก็ทำการสำรองข้อมูลเสร็จแล้วครับ ก็ให้เราทำการกดเรียกดูข้อมูลสำรองได้เลยครับ ถ้าเราต้องการที่จะสำรองข้อมูลตัวไหนครับ เราก็ทำการกดติ๊กถูกได้เลยครับ หรือว่าถ้าเราจะทำการสำรองข้อมูลทั้งหมดของแชทนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้เนาะ ตรงหน้าชื่อผู้ติดต่อครับ มันจะมีให้เราติ๊กถูกอยู่ เราก็ทำการติ๊กนะครับ แบบนี้เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกข้อมูลนะครับ พวกรูปพวกแชทต่างๆเนาะ เราก็ทำการติ๊กถูกตรงหน้าผู้ติดต่อ แล้วเราก็ทำการกดส่งออกไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะทำการเอาไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงเดสก์ท็อปก่อนนะครับ กดโอเคครับ นี่ก็ ทำการส่งออกข้อมูลสำเร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำรองที่ผมได้ทำการสำรองไว้นะครับ ชื่อของมันก็คือจะเป็นตัว export backup ครับ แล้วก็จะมีวันที่นะครับบอกให้เราด้วยนะครับ นี่ก็กดเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ การสำรองข้อมูลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาไปแปะไว้ใน Google Drive ได้เลยครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราทำการเปิด Google Drive มาเหมือนวิธีแรกเนาะที่เราพาทำนะครับ แล้วเราก็ทำการกดบวกใหม่นะครับ นี่ก็อัปโหลดไฟล์ครับ หรือว่าจะเป็นอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะอัปโหลดมาทั้งโฟลเดอร์เนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นตัว export backup กดอัปโหลดครับ แล้วก็กดอัปโหลด ก็รอครับ รอจนกว่าจะอัปโหลดเสร็จครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นการสำรองข้อมูล Line เข้ามาเก็บไว้ในตัว Google Drive นะครับ ก็มีแค่นี้เลยเนาะ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Tenorshare Thailand ครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ